Yes!
ครับก่อนอื่นขอกราบขอบคุณท่านอาจารย์เกรียงศักดิ์ สถาปนศิริและทีมงานทุกท่านนะครับขอเสียงปรบมือดังๆครับ นะครับได้มีความสุขนะครับได้สนุกสนานต้องขอขอบคุณอาจารย์ที่คิดหลักสูตรมหัศจรรย์อันนี้มาให้นะครับซึ่งเปลี่ยนได้ในวันกันหนึ่งคืนทำเปลี่ยนความรู้สึกเราเปลี่ยนทัศนคติเรา นะครับเราอาจจะมีการกระตุ้นอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าหลังจากทำแล้วได้ผลนะมีคนหัวหน้าเราหัวหน้างานเขาไม่ได้มาแต่ลูกน้องกลับไปแล้วเขาบอกว่า เอ้ยดูมันขยันขึ้นกลับไปปุ๊บเคยใช้อะไรให้ทำอะไรเนี่ยมันบอกว่าเดี๋ยว แต่พอมาอบรมใช้ปุ๊บมันทำปั๊บ มันได้ผลนะหัวหน้าเขาข้องใจเขาก็เลยมาในรุ่นที่แล้วนะครับแล้วก็ติดใจนะครับเขาบอกว่าผ่านโอดีมาแล้วทำอะไรก็ได้กล้าแสดงออกกล้าคิดกล้าทำกล้าเปลี่ยนตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นหลักสูตรนี้มหัศจรรย์มากมันต้องบอกต่อให้มานะครับบอกต่อให้มาให้มาให้เยอะที่สุดนะครับเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงขององค์กรครั้งยิ่งใหญ่นะครับโอเคถ้าทุกคนมั่นใจว่าทำได้กลับไปชักชวนรุ่น 6 ถึงรุ่น 10 มาให้ได้มากที่สุดนะครับขอเสียงเยสดังๆ 1 2 3 1 2 3 1 2 3 ขอบคุณครับ